มีใครอยากซักถามก็ทำอะไรบ้าง นั่งสมาธิกันมาแล้วดูจิตตัวเองนะ เป็นไงคุมยากไหมจิต ยาก จิตไม่ใช่ของเราไง คุมยากก็ช่างมัน หน้าที่เราก็คือดูว่ามันเกิดดับ จิตนี้เป็นลหุปริวัตตังเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วอย่างเงี้ย เพ่งพิสูจน์ข้อธรรมที่พระเจ้าตรัสไว้มันจริงไหม เดี๋ยวมันเปลี่ยนเดี๋ยวมันเปลี่ยน ของพระเจ้าก็เป็น ท่านก็เลยบัญญัติ จิตนี้เป็นลหุปริวัตตังลหุแปลว่าเบาเร็ว ปริวัตตังแปลว่าเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงเร็ว เวลามันเปลี่ยนเราทันไหมไม่ทัน เปลี่ยนไปอีกเรื่องนึงแล้วก็คิดไปต้องนานแล้วถึงรู้ตัวใช่ไหม เวลาคิดปุ๊บเนี่ย ครั้งแรกคือเป็นภพ พอคิดต่อเนี่ยเรียกว่าชาติ ครั้งแรกที่คิดปุ๊บเนี่ย เป็นภพเพราะว่าวิญญาณไปตั้ง วิญญาณตั้งที่ใดเนี่ยที่นั่นคือภพ ปฏิทิตังวิญญาณังทิติทิตังแปลว่าที่ตั้ง วิญญาณวิญญาณตั้ง ที่ที่วิญญาณตั้งมีสี่ธาตุ รูปกายของเราเป็นที่ตั้งวิญญาณเวทนา คือสุขทุกข์เฉยๆสัญญา ความจำได้หมายรู้สังขารความปรุงแต่ง สี่ธาตุเนี่ยผู้เจ้าเลยเรียกจัตตัสโสแปลว่าสี่ วิญญาณัตถิติโย วิญญาณทิติคือที่ตั้งสี่วิญญาณที่ตั้งเห็นนะ ดังนั้นเวลาเราดูจิตตัวเราเองเราก็จะเห็นว่า เดี๋ยววิญญาณก็ รู้ลม เดี๋ยวก็ไปคิด เดี๋ยวก็ไป อดีตอนาคตพอใจไม่พอใจสุขทุกข์อย่างเงี้ย ก็จะวนอยู่อย่างนี้ เห็นนะ เนี่ยความจริงสัจจะความจริง พระเจ้าบอกว่าไม่ใช่เราหมดเลยทั้งหมดเนี่ย เป็นธาตุตามธรรมชาติ ดังนั้นถึงแม้ว่า เราจะคิดว่ามันเป็นเรา โยมก็คิดได้แค่100 กว่าปี ใช่ไหม รูปก็พังละ นี่ความเป็นเราเนี่ยมีห้ารูปพัง เรายังคิดว่าจิตเป็นเราอยู่ ยังคิดว่าเวทนาสัญญาสังขารเป็นเรา ให้ความเป็นเราตรงนี้ ทำงานต่อ เรายึดถือต่อเพราะรูปมันพังละยึดถือไม่ได้ละดินขึ้นดินน้ำขึ้นน้ำไฟขึ้นไฟลมขึ้นลม จิตมโนวิญญาณ ดวงหนึ่งเกิดดวงหนึ่งดับตลอดคืนตลอดวัน ดวงเก่าดับปุ๊บ ผู้ยึดติดสัตตานังเกาะดวงใหม่ต่ออีก มันก็เลยมีการ การเกิดต่อ ก่อนจะเป็นจิต ต้องเป็นวิญญาณก่อน จิตเกิดเพราะวิญญาณปรากฏ จิตเกิด วิญญาณปรากฏ ปฐมังจิตตังอุปนังปฐมังแปลว่าแรกหรือหนึ่ง จิตตังก็คือจิตอุปนังก็คืออุบัติหรือเกิด ปฐมังวิญญาณังปาตุภูตัง แรกวิญญาณปรากฏ ดังนั้นพอวิญญาณปรากฏเนี่ยก็คือจิตเกิด ดังนั้นจิตกับวิญญาณก็คืออันเดียวกัน เป็นกิริยาที่รู้แจ้ง รู้แจ้งว่าที่ที่มันไปตั้งเนี่ยเป็นนามหรือเป็นรูป นามรูปจึงปรากฏ ในความรู้ของจิตหรือความรู้ของวิญญาณ พระองค์จึงบอกว่า นามรูปะสมุทยา จิตตัสสะสมุทโย นามรูปะคือนามรูปสมุทยาคือเกิด วินจิตตัสสะก็คือจิตสมุทโยก็คือเกิด นามรูปเกิดจิตเกิด แล้วก็บอกว่า นามรูปะสมุทยาวิญญาณสมุทโย นามรูปเกิดวิญญาณเกิดเหมือนกันเห็นนะ องค์ดึงคำว่าจิตออกใส่คำว่าวิญญาณ ลงไปแทน นั่นวิญญาณกับจิตก็เหมือนกัน เมื่อทั้งสองอันนี้เกิดนั่นคือนามรูปเกิด เพราะมันเป็นกิริยาที่รู้แจ้งไปปฏิทิตังไปตั้ง ในรูปหรือในนาม เหมือนกัน ที่ตั้งวิญญาณสี่ไง รูปหนึ่งนามสาม เรียกว่านามรูปหรือรูปนาม นี่คือความเป็นตัวเรา ที่เรายึดอยู่ อุปทาน สี่ ที่พระเจ้าตรัส เห็นว่าวิญญาณเป็นตนตนเป็นวิญญาณวิญญาณมีในตนตนมีในวิญญาณ เห็นว่ารูปเป็นตนตนเป็นรูปรูปมีในตนตนมีในรูป เวทนาสัญญาสังขารเหมือนกัน ความที่สัตว์ กำลังยึดว่า ธาตุเหล่านี้ เป็นตัวมัน มันกำลังสำคัญผิด มันกำลังสำคัญผิด ดังนั้นความสำคัญผิดของมันก็ ในส่วนรูปก็แค่100 กว่าปี ในส่วนจิตมโนวิญญาณตลอดสังสารวัฏไม่จบ เพราะว่ามันเกิดดับเร็วมาก พระองค์จึงบอกปุถุชนที่ไม่เคยสดับในคำ ຕະຖາຄົດ จึงไม่อาจรู้เลยว่าจิตเกิดดับ สมณพราหมณ์ทั้งหลายก็เลยคิดว่าจิตเป็นของเที่ยงแท้ถาวรมั่นคง มีอันไม่แปรผันเป็นธรรมดา นี่คือทิฏฐิของปุถุชนส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น พอให้มาฝึกคุมจิตก็เลยรำคาญว่าจิตฉันไม่นิ่ง เพราะคิดว่าเป็นจิตฉัน จริงๆก็ไม่ใช่จิตฉัน เป็นธาตุตามธรรมชาติ นะ ทำยังไงจะปล่อยวางจิต เราปล่อยวางเนี่ยมันต้องเบื่อใช่ไหม ต้องเบื่อถ้าไม่เบื่อจะไม่วาง ความเบื่อจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะอะไรมีความเบื่อจึงมี ต้องสาวปฏิจจสมุปปนธรรม เหตุเกิดของมัน ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุ โยมจะทิ้งอะไรสักอย่างเนี่ย โยมต้องไม่เห็นค่ามันละ โยมจะทิ้ง เบื่อหน่ายเบื่อหน่ายเพราะ ต้องเห็นโทษ ถ้าโยมยังเห็นคุณค่ามันเนี่ยโยมจะทิ้งไหมเนี่ย นี่ยังมีของมีราคาอยู่ไม่ทิ้ง พอหมดคุณค่าปุ๊บทิ้ง การที่เราจะวางสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ย ต้องเบื่อจะเบื่อต้องเห็นโทษ การเบื่อเรียกนิพพิทา เบื่อหน่าย เห็นโทษเรียกอาทีนวะ การเห็นโทษ จะเห็นโทษได้ต้องเห็นนิสรณะ อุบายเครื่องออกไปพ้น มันต้องมีอุบายที่จะให้เห็นโทษ ต้องรู้คุณรู้โทษ รู้ว่า คุณของมันคืออะไรโทษของมันคืออะไรความเป็นโทษของมัน อัสสาทะคือคุณประโยชน์อาทีนวะคือโทษ คนเห็นแต่อัสสาทะจะยึดติด คนเห็นอาทีนวะจะปล่อยวาง คนหลุดพ้นเลยมีขึ้นได้ พระเจ้าบอกพระหลานจึงมีได้เพราะเขาเห็นอาทีนวะ เห็นโทษ การเห็นตรงนี้ คือการเห็นนิสรณะ อุบายเครื่องออกไปพ้น บางคนเห็นครั้งเดียวหลุดพ้นปล่อยวาง บางคนต้องเห็นพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งล้านครั้ง อินทรีย์ ที่ไม่เท่ากัน อินทรีย์ห้า ศรัทธาไม่เท่ากัน วิริยะความเพียรไม่เท่ากัน สติ ฝึกไม่เท่ากัน สมาธิ ไม่เท่ากัน ปัญญาไม่เท่ากัน นี่คือเครื่องวัด ความเร็ว ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะเบื่อ จะปล่อยวาง ได้เร็วหรือช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับห้าตัวนี้ ทำไมต้องหลุดพ้น เพราะว่าถ้าไม่หลุดพ้นมันก็ ต้องได้การเกิดอีก การเกิดอีกไม่ดีเหรอ ไม่ดี เพราะต้องได้มาซึ่งการตาย ถ้าโยมได้เกิดแล้วไม่ตายโอเค แต่สิ่งใดที่เกิดแล้วไม่ตายไม่มี นี่คือสิ่งที่ไม่มีใครได้ตามปรารถนา ยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรมนุษย์เทวดาไม่อาจได้ตามปรารถนา ว่าสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอย่าแก่เลย เทวดาก็ห้ามความแก่ไม่ได้ พรหมก็ต้องแก่เจ็บตาย สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอย่าตายเลย ดังนั้นการได้การเกิดไม่ดีเพราะต้องได้แก่และตายมา ควบคู่กันมาด้วย แล้วตายแล้วยังไงอ่ะก็เดี๋ยวก็ได้เกิดอีกไงไม่เป็นไร แล้วโยมคิดว่าจะได้เกิดในสุคติทุกครั้งหรือเปล่า มนุษย์หรือเทวดา คติมีห้าแค่นั้น นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดา มนุษย์เกิดยากสุด พุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกทีถึงจะได้เกิดเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่ง เทวดาก็ ลองลงมานิดนึง สามอันนี้ได้บ่อย ดังนั้นเวลามนุษย์ และเทวดาเนี่ยตายแล้วเนี่ย พุทธเจ้าดูด้วยพุทธจักขุของพระองค์เนี่ย มนุษย์ ปริมาณเท่าดินมหาปฐพี เทวดาเหมือนกันปริมาณเท่าดินมหาปฐพี ตายแล้วไปเกิดในนรกกับเนรฉานเปรตวิสัย นี่คือโยมพยากรณ์ตัวเองได้เลยถ้าโยมยังไม่เป็นอริยะ โยมต้องได้ไปเกิดในนรกอีกแน่นอน วันนี้เรากินดีอยู่ดีอย่างเงี้ย ตายปุ๊บลงข้างล่าง เอาไม่ต้องนรกก็นะตื้นๆมาเดรัจฉานนี่ก็แย่ละ ตื้นขึ้นมาอีกเปรตวิสัย นี่ก็แย่ ส่วนในสามคติข้างล่างเนี่ยตายแล้วเนี่ยเกิดซ้ำวนอยู่ในสามคติข้างล่างเท่าดินมหาปฐพี ที่หลุดมาเกิดเป็นมนุษย์และเทวดามีปริมาณเท่าเศษดินปลายเล็บ มนุษย์เทวดาตายแล้วปริมาณเท่าเศษดินปลายเล็บได้กลับมาเกิดซ้ำเอาพระเจ้าเอาเล็บเขี่ยเศษดินจากมหาปฐพีขึ้นมาเนี่ยบอกดินที่ติดปลายเล็บ กับดินทั้งโลกเนี่ยอันไหนมากกว่ากัน ทั้งโลกเนี่ย คำว่า 99.99% ยังน้อยไปเลย ดังนั้นถ้าโยมมีศรัทธาว่าผู้เจ้าพูดมาเนี่ย 2,000 กว่าปีเนี่ยที่เขาทรงจำกันมาเนี่ยมันคือจริง เรื่องนี้คือเรื่องน่ากลัว เป็นเรื่องที่ชาวพุทธควรต้องทราบ และควรต้องตระหนักว่าชาติหน้าของเราไม่ใช่มนุษย์หรือเทวดาแน่นอน เปอร์เซ็นต์น้อยมาก ไอ้ที่บอกว่าจะได้เนี่ยคิดเอง ฟังเข้ามาแต่ถ้าฟังพระเจ้าเนี่ยคือไม่ใช่ ก็อยู่ที่คุณเอาหูไปฟังใครถูกต้องไหม คุณเอาหูไปฟังใคร นั่นคือคุณศรัทธาคนนั้น ใช่ไหมเชื่อเข้ามาแล้วทำตาม แต่ถ้าคุณศรัทธาพระเจ้า พระเจ้าอยู่ไหนอะ พระเจ้าบอกธรรมก็ดีวินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว จะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรานี่ไงพระธรรม พุทธวจนะ มีที่มาที่ไปไหมมี ในพระไตรปิฎก เขาแต่งเองไหมไม่เขาลอกมา พระไตรปิฎกปัจจุบันลอกมาจากไหน ของรัชกาลที่5บาลีสยามรัฐ รัชสยามรัฐแต่งเองไหมไม่ลอกมาลอกจากรัชกาลที่1รัชกาลที่1เอามาจากไหนจากประเทศลาวรามัน ลาวรามันดินแดนสุวรรณภูมิทั้งหมดเอามาจากไหนพระเจ้าโศก พระเจ้าโศกเป็นใครอยู่ที่ไหนอยู่ที่อินเดีย อยู่ยุคประมาณพ.ศ. 230 กว่า ห่างจากพระเจ้าปรินิพพาน200 กว่าปี ประวัติศาสตร์มีที่มาที่ไปหมด โยมไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อพระธรรม ไม่ได้เกี่ยวกับพระสงฆ์ในวันนี้ไม่เกี่ยว พระสงฆ์ในวันนี้ก็เชื่อพระธรรมแล้วก็ เดินตาม พระธรรมบอกว่า นุ่งห่มสังฆติ นะอุตราสงฆ์อันตรวาสกัง ถือบาตร มีจีวรเป็นเครื่องบริหารกายมีบาตรเป็นเครื่องบริหารท้อง ใช้ชีวิตยังไง นี่บอกหมด พระวินัยบอกหมด อยากจะหลุดพ้นทำยังไง พระธรรม ทรงจำกันมาถ่ายทอด นอกจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์แบบโลก ความสามารถแบบ โลกุตระที่ไม่มีใครทำได้มีไหมมี ข้อมูลเหล่านี้ ไม่มีทางขัดแย้งกัน พระเจ้าบอก พระองค์ท่านเป็นคนเดียวในโลกที่ทำคำพูด เมื่อพูดหลุดออกมาจากปากแล้วเนี่ย ข้อมูลขัดแย้งกันไม่ได้ ตรวจสอบ ดังนั้น พระไตรปิฎกบางเล่ม ข้อมูลขัดแย้งกัน ทำยังไง เช็คสิ เพราะข้อมูลเหล่านี้มันกระจายทั่วโลกมันต้องตรงกัน แล้วก็เช็ค เอาของอินเดียมาสิวิปัสสนารีเสิร์ชเอาของพม่ามาสิโรมันสคริปต์ของพม่า เอาของขอมมา เอาของลาวมาเอาของเขมรมา ตรวจ อายุนรกผู้สลับกัน บอกว่าตกนรกไปแล้วอยู่นานไหม พระสูตรเล่มที่15บอกว่า นาน นับปีไม่ไหว อุปมาได้ไหมได้ เปรียบเหมือนเกวียนที่บรรทุกเมล็ดงาของชาวโกศล มีอัตรา20ขาลี บรรทุกเมล็ดงาเต็มหมด ทุก100ปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดงาออก1เมล็ด ทำอย่างนี้ไปทุก100ปีจนกระทั่งเมล็ดงาเนี่ยหมด ทั้งเล่มเกวียนที่มีอัตรา20ขาลี นี้คือ1ส่วนอภุทานรก นรกชั้นที่ตื้นที่สุด ชั้นที่2อายุยืน20เท่าของชั้นแรก ชั้นที่3อายุยืน20เท่าของชั้นที่2ไล่ไปเรื่อยจนถึงปทุมนรก10ชั้น พระสูตรเล่มที่24ตัดเหมือนกันหมดเป๊ะหมดเลย แต่บอกว่าหยิบเมล็ดงา ออก1เมล็ดทุก 100,000 ปี เมื่อกี้เล่ม15บอกทุก100ปีนี่ทุก 100,000 ปีขัดกันไหม ขัดกัน เล่ม25เล่มที่3ทุก100ปีพันปีแสนปีหยิบออก1เมล็ด ไม่ตรงกันเห็นไหม คำพุทธเจ้าขัดแย้งกันได้ไหม ไม่ได้ เราก็ต้องเชื่อตรงนี้ เชื่อตรงนี้แล้วทำยังไงตรวจสิ เอาของพม่าอินเดีย อเมริกาอังกฤษเขมรลาวเอามาตรวจหมด ปรากฏว่านั่งไล่ตรวจไป ข้อสันนิษฐานที่เราควรจะตั้งไว้คืออะไร ต้องมีสักหนึ่งประเทศ ที่สามพระสูตรต้องตรงกัน ไม่แสนปีก็100ปีหรือ100ปีพันปีแสนปีต้องมีสักหนึ่งประเทศที่ต้องมีหนึ่งอัน สามพระสูตรต้องตรงกันถูกต้องไหมคำหลักการที่พระเจ้าพูดว่าคำพูดท่านไม่ขัดแย้งกันถึงจะถูกต้อง ก็ตรวจไปตรวจไปไล่เขมรก็ผิด สลับกันไปมาพอกับเรา ลาวก็สลับ อังกฤษก็แปลไม่หมด อเมริกาก็แปลไม่หมด ไม่ครบสามพระสูตร โอ้ไปเจอพม่ากับอินเดีย สามพระสูตรตรงกันเป๊ะ เห็นนะ หยิบเมล็ดงาออกจาก เล่มเกวียนเนี่ย ทุกเท่าไหร่100 ปี ตรงกันเป๊ะสามพระสูตร เห็นนะเนี่ยเราเจออย่างเงี้ย หลายเรื่องเหมือนกัน ตรวจทีไร เป๊ะทุกที นี่คือความสุดยอด ซึ่งสิ่งนี้ไม่มีใครทำได้ ถึงบอกว่าผู้ที่ต่ำกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ยิ่งพูดเยอะยิ่งผิดเยอะ ยิ่งบัญญัติออกมายิ่งผิด พระพุทธเจ้าถึงบอกต้องแสดงสุคตวินโย สาวกเนี่ยใช้ปาก พูดสุคตวินโย สุคตวินโยคืออะไร คือทำอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ธรรมะเนี่ยถูกแสดงมาเนี่ย งามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด เกวละปริปุณณังปริสุทธัง คือข้อธรรมทั้งหมดเนี่ย บริบูรณ์บริสุทธิ์ เป็นพรหมจรรย์ที่ถูกประกาศแล้ว ให้สาวกเนี่ย เอาสิ่งนี้ไปแสดง เธอจงแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง ดังนั้นไม่ใช่สาวกเนี่ยไปแสดงธรรมเอง แต่ให้เอาสุคตวินโย ระเบียบวินัยของสุคต คือธรรมะที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วบริบูรณ์แล้วบริสุทธิ์แล้วเนี่ยประกาศไว้ดีแล้วเนี่ย เอามาแสดง อย่างเนี้ย ดังนั้นนั่งคุมจิต เพื่อให้รู้ว่าจิตไม่ใช่ของเรานะ ไม่ใช่ว่าจิตเป็นของเรา จิตนี้เป็นสังคตะ จิตตังภาเวยังสังคตะเมตัง จิตนี้เป็นสังคตะไม่ใช่อสังคตะ ดังนั้นไม่มีว่าปฏิบัติไปแล้วเนี่ยได้จิตมาคลองอีกไม่มี ได้จิตที่บริสุทธิ์ได้จิตเดิมแท้มาคลองไม่มี จิตเกิดดับตลอด ไม่มีจิต นอนเนื่องอยู่อันนี้โอ้โหอันนี้คือจิตแท้จริงไม่มี พระเจ้าบอกรัตติยาจะ ทิวะสัสสะจะ อัญญเทวะอุปชติอัญญังนิรุชติ รัตติยาจะก็คือ รัตติยากลางคืนไง รัตติการอะไรเงี้ยที่เรา กลางคืนบ้าง ทิวะสัสสะจะทิวะทิวากลางวัน กลางวันบ้าง อัญญเทวะอุปชติ อัญญเทวะแปลว่าอื่น อุปชติแปลว่าเกิด อื่นเกิด อัญญังนิรุชติอัญญังก็แปลว่าอื่นอื่นดับ ดวงอื่นเกิดดวงอื่นดับ ทั้งกลางคืนทั้งกลางวัน จิตมันไม่รู้หรอกกลางคืนหรือกลางวัน กลางคืนกลางวันมันก็แค่โลกหมุนรอบตัวเอง ดวงอาทิตย์ขึ้นตก สัตว์มันก็ยึดถือ จิตเหมือนเดิม จิตก็เกิดดับเกิดดับไปตามภาษาของมันไปตามเรื่อง ไม่ใช่ของใคร พระองค์จึงบอกว่าราตรียาวนานหนอท่านผู้เจริญกูนี้ถูกจิตชั่วผู้คดโกงล่อลวง ตลอดราตรีอันยาวนาน ตลอดสังสารวัฏ เราถูกจิตชั่วเนี่ยคดโกงล่อลวงมาตลอด ดังนั้นจิตไม่ใช่ของดี ฝึกมันไว้เนี่ยเพื่อให้เมื่อยัง ปล่อยมันไม่ได้เนี่ยเราจะได้ไปสู่ภพดี ฝึกแล้วให้เห็นว่าจิตไม่ใช่ของเรา การละสักกายทิฏฐิทิฏฐิในความเป็นตัวตน ต้องคลุมขันธ์ทั้งห้า ต้องครอบคลุม รวบรวมพระสูตรเกี่ยวกับเรื่องจิตมโนวิญญาณมา ทีฆรัตตัง ทีฆะก็คือยาวนาน รัตตังก็คือราตรี ราตรียาวนาน วตะ แปลว่าหนอโพแปลว่าท่านผู้เจริญอหัง ก็คือกูอิมินาแปลว่านี้ จิตเตนะก็คือจิตนิกะโตแปลว่าชั่ว วันจิโตแปลว่าผู้คดโกงปะลุตโทแปลว่าล่อลวง พระองค์บอกว่าทีฆรัตตังวะตะโพอหังอิมินาจิตเตนะนิกโตวันจิโตปะลุตโท ราตรียาวนานหนอท่านผู้เจริญกูนี้ถูกจิตชั่วผู้คดโกงล่อลวง ที่สุดแล้วจิตไม่ใช่ของดี ต้องทิ้ง จิตเกิดเพราะวิญญาณปรากฏ จิตเกิดเมื่อวิญญาณเกิดเมื่อวิญญาณปรากฏวิญญาณปรากฏเพราะอะไร เพราะมโนกระทบกับธรรมารมณ์ จึงเกิดมโนวิญญาณ เห็นไหม ครั้งแรกที่มีการเรียกวิญญาณ เพราะว่ามโน พุ่งมา กระทบ กับ ธรรมัง ธรรมังธรรมารมณ์ เมื่อกระทบกัน มโนก็เกิด รัศมี มโนเปรียบเหมือนสุริเยแสงแห่งดวงอาทิตย์ พอมากระทบกับพิติฝาเรือน ก็เกิดรัศมี ขึ้นที่ฝาเรือน พระองค์ก็ถามสาวกว่าถ้าพิติไม่มีล่ะ ถ้าฝาเรือนไม่มี รัศมีเนี่ยของแสงแห่งดวงอาทิตย์สุริเยเนี่ย จะไปปรากฏที่ไหน สาวกบอกว่าไปปรากฏที่ดิน ถ้าดินไม่มีล่ะ ปฐวีถ้าปฐวีไม่มีล่ะ รัศมีจะไปปรากฏที่น้ำ นะ นี่เรามีตัวอย่างมีบ่อน้ำให้เห็นนะ รอยแดดบนผิวน้ำเนี่ยผู้เจ้าเรียกรัศมี รัศมีมันปฏิทิตัง ทีตีทีตังแปลว่าตั้ง ตั้งอยู่บน น้ำ ถ้าน้ำไม่มีล่ะ สาวกบอกว่า รัศมีย่อมไม่ปรากฏ คือถ้าฉากไม่มี รัศมีของแสงก็ไม่มีถูกต้องไหม พระองค์ก็บอกว่าฉันใดก็ฉันนั้นเนี่ย ถ้าตัวรัศมีไม่มีเนี่ยอัปปติทิตังวิญญาณัง ทีติทิตังแปลว่าตั้งอัปปติทิตังคือไม่ตั้ง วิญญาณจะไม่มีที่ตั้ง วิญญาณไม่มีที่ตั้งถ้าไม่มีฉาก วิญญาณจะไม่ปรากฏ มโนก็เป็นมโนไป มันก็พุ่งไปของมันจนกว่าจะชนกับฉาก แสงของดวงดาวบางดวงเนี่ยเดินทางมา100 กว่าล้านปี ดาวบางดวงเนี่ย หมื่นล้านปีแสง ล้านปีแสง แสนปีแสง แสงเดินทาง100,000 ปี เราเห็นดวงดาวเราเห็นอดีตของมัน ย้อนไป ล้านปีบ้างแสนปีบ้าง เผลอๆดาวดวงนั้นแตกไปแล้ว แต่แสงของการแตกมันยังมาไม่ถึง ใช่ไหมจริงไหม เราเห็นเนี่ย100,000 ปีย้อนหลัง แสงที่มันแตกเนี่ยมาอีกแสนปีถึงจะรู้อ๋อดาวดวงนี้แตก แต่มันมนุษย์ ที่แสนปีข้างหน้าถึงจะรู้ดาวดวงนี้แตกแล้ว ทั้งที่มันแตกตั้งแต่ไอ้แสนปีย้อนหลังไปแล้ว ใช่ไหม เนี่ย เหมือนกันนะ แสงก็เดินทางไปเรื่อย กล้องถ่ายรูปเหมือนกัน มันก็คือแสงกระทบตัวโยมแล้วมาสะท้อนในเลนส์ใช่ไหม กล้องดูดาวก็เหมือนกัน มันดูดาวได้ก็เนี่ยแสงจากดวงดาววิ่งมา กระทบที่เลนส์มันแล้วก็ถ่ายภาพมาให้เราดูดวงดาวเป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมนั่นน่ะ วิญญาณ จิตมโนวิญญาณเนี่ยมโนก็ มนสิการ มนสิการละสมุทยาธัมมานะสมุทโย มนสิการเกิด ธรรมารมณ์ก็เกิด กระทบกันต้องมีการกระทบ ไม่งั้นก็ไม่มีการรู้แจ้ง พอมากระทบที่โลกปุ๊บอ๋อสว่างโอ้นี่ โลกเราก็เห็นดวงดาว แสงก็ปรากฏขึ้นรัศมีปรากฏขึ้นบนโลก การที่แสงมีอาการพุ่งไปอย่างเงี้ยเหมือนกับมโนมีอาการโน้มไป นติ การโน้มไป เมื่อมีการโน้มไปจึงมีการรับรู้ขึ้นมา มีการรับรู้ขึ้นมาครั้งหนึ่ง ดังนั้นจึงมี มโนวิญญาณเกิดขึ้น พระองค์ก็เชื่อมมโนกับวิญญาณ ดังนั้นจุดที่สัมผัสเนี่ยการกระทบกันเนี่ย พระองค์บอกมันจะมี3องค์ประกอบ มีธรรมัง มีธาตุ มีมโน และมีมโนวิญญาณ ขณะมาชนเนี่ยสองอันสองธาตุชนกัน มโนกับธรรมังชนกันจะเกิดมโนวิญญาณ ก็คือรัศมี สุริเยแสงแห่งดวงอาทิตย์ชน ฉาก เกิดรัศมี รอยแดดถูกต้องไหม นี่คือองค์ประกอบที่สาม องค์ประกอบที่หนึ่งคือตัวธรรมัง องค์ประกอบที่สองมโน สองอันนี้ชนกันเกิดองค์ประกอบที่สามคือมโนวิญญาณ แล้วพูดมโนก่อนด้วยนะแล้วพูดวิญญาณตามมาเห็นไหม มโนวิญญาณ นั่นคือมโนกับวิญญาณเนี่ยก็คือเนื้อเดียวกันนั่นแหละ รอยแสงบนผิวน้ำอันเนี้ยรอยแดดเนี่ย ก็คือเนื้อเดียวกันกับลำแสงถูกต้องไหม ถ้าเราเอาอะไรขวางลำแสง รอยแดดบนผิวน้ำจะหายไปจริงไหม มันเนื้อเดียวกัน ดังนั้นเมื่อรัศมีคือวิญญาณ ลำแสงคือมโนมโนกับวิญญาณเหมือนกันไหม ก็เหมือนกันเนื้อเดียวกัน เพียงแต่คนละจังหวะ จังหวะนี้ ยังไม่กระทบถูกบัญญัติว่ามโนคือใจ พอมัดใจหรือมโนกระทบปั้งมันจะเกิดรัศมี องค์เล็กตรงนี้วิญญาณ พอรัศมีปรากฏ วิญญาณปรากฏคืออะไรเกิด จิตเกิดเนี่ย ปฐมังจิตตังอุปนังปฐมังวิญญาณังปาตุภูตัง แรกที่จิตเกิดก็คือแรกที่วิญญาณปรากฏ ดังนั้นพระองค์จึงบอกว่าสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้น บางคนก็เรียกจิตบางคนก็เรียกวิญญาณบางคนก็เรียกมโน ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไป ตลอดคืนตลอดวัน เห็นไหม มันคืออันเดียวกันแต่มัน คนละจังหวะแค่นั้นเอง พอวิญญาณปรากฏปุ๊บเนี่ยมันจะมีการผูกติดกับอารมณ์ต่อไป ระยะที่ผูกติดกับอารมณ์เนี่ยก็คือถูกเรียกว่าจิตละ หรือจะเรียกว่า วิญญาณกำลังเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้น พระองค์ก็จะปรับอุปมาใหม่ เปรียบเหมือนเมล็ดพืชที่ตกลงไปบนผืนนา ขณะที่ตกปุ๊บคือมีที่ตั้งเป็นภพ เมล็ดพืชเมื่อตกแล้วก็เจริญงอกงามขึ้นมา การเจริญงอกงามก็คือการที่มันผูกติดกับอารมณ์นั้น เรียกว่าชาติ ชาติคือเกิด ชาติเกิดแล้วเกิดซ้อนเกิดคำว่าเกิดซ้อนกัน ชาติได้ปรากฏขึ้นแล้วชาติได้มีขึ้นแล้ว การเกิดได้เกิดขึ้นแล้ว เห็นไหม ดังนั้นบางทีมันต้องมีหลายศัพท์ คำว่าเกิดเนี่ย ชาติก็เกิด สมุทัยก็เกิด นิทานะก็เกิด อุปนังอุบัติก็เกิด มีหลายคำเพราะบางทีมันเกิดซ้อนเกิด การเกิดเกิดขึ้นแล้วหรือการเกิดปรากฏขึ้นแล้ว เนี่ยภพชาติที่แท้จริงก็เป็นอย่างนี้ หยิบมาให้ดูได้เลยก็คือตัวเองก็มีไง บางทีคนบอกภพหน้าชาติหน้าไม่มีหยิบมาดูไม่ได้แต่ตัวเองเจ้าตัวรู้ เพราะทุกครั้งที่คิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดนั่นคือ ภพเกิดขึ้นแล้วชาติเกิดขึ้นแล้ว ความคิดข้างหน้าก็คือภพข้างหน้า ความคิดที่ผ่านมาแล้วก็คือภพที่ผ่านมาแล้ว ดังนั้นภพที่ผ่านมาแล้วภพในปัจจุบันภพในอนาคต มีครบอยู่ในตัวเราตลอด กายแตกทำลายกายสเพทากายพังเมื่อไหร่ สัตว์ที่ยึดถือจิตมโนวิญญาณเป็นของตนเนี่ยแล้ว จิตมโนวิญญาณไปปฏิทิตังตั้งที่อารมณ์ใด พระองค์ก็บอกว่า สัตว์จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไป เนี่ยเป็นเหตุเป็นผลหมดเลย และเป็นสิ่งที่ตัวเราทุกคนมี พระเจ้าจึงบอกว่าท่านเนี่ย ตรัสในเรื่องที่ประกอบด้วยเหตุผล ไม่ใช่ไม่ประกอบด้วยเหตุผล และตรัสในธรรมอันเป็นเหตุ ธรรมที่เกิดจากเหตุ ถ้าจะพูดเรื่องนี้เพราะอะไรมีอะไรจึงมี เพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดเพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีเพราะอะไรดับอะไรจึงดับ สาวเหตุมัน และที่สำคัญก็คือเพราะอะไรมีชรามรณะจึงมี แก่และตายจึงมีก็คือเพราะชาติมีนั่นเอง การเกิดมีแก่ตายจึงมี